อนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา
ผู้มีบุญทุกคน
ท่านที่มีความเคารพ ศรัทธาใน เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี ชอบท่องคาถาชินบัญชรพุทธกาโมระเพพุทธังนะกาโมระเพขัง อธิกายเทวนังปิยตังสุตวาชยาสนากตาพุทธาเป็นอาทิ อยู่ในบุญอย่างนี้สม่ำเสมอ อยู่ในความสุขใจและสบายใจอย่างนี้สม่ำเสมอ เป็นความน่าชื่นใจ ทุกวันที่ 22 ก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้ต้องไปทำบุญ ต้องไปวัดระฆังต้องไปวัดอินทร์ต้องไปนู่น หลวงพ่อโตนู่นหลวงปู่โตนู่น ศรัทธาในหลวงปู่โต แปลกนะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ สมเด็จ พระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี อยู่ที่ไหน อยู่ณสถานที่ใดก็มีความสุข ไปไหนๆมาก็ไปไหว้หลวงปู่โต กราบหลวงปู่โตสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม ก่อให้เกิดความผาสุกก่อให้เกิดความชุ่มชื่นใจ เพราะฉะนั้น ละองค์ไม่ใหญ่โตนักราคาเป็น ล้านล้านและหลายล้าน ก็เพราะ ความที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ท่านมีสมาธิท่านมีเมตตา ทำทุกอย่างด้วยความเมตตาดังกล่าว จึงเป็นสิ่งที่น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนาสาธุการ วันนี้วัดอินทวิหาร ได้ตั้งใจ สร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ถวาย เจ้าพระคุณสมเด็จดังกล่าว ด้วยความกตัญญูกตเวที ขอบุญกุศลอย่างนั้น จงบังเกิดมีแก่หลวงพ่อเจ้าวาดด้วยเถิด